สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ จะพามาดูเจ้า YAMAHA MT ศูนย์เก้า นะ คันนี้บอกเลยสวยๆ ของแต่งเต็มเลยนะฮะ นี่ยางใหม่ๆเลย กาดหม้อน้ำ Evotech นะฮะ ชิวหน้าแต่งมาแล้วนะครับ นี่ดูนะฮะ โฉมเอเลี่ยนสวยๆเลยนะครับ คันนี้นะเป็นรถจดปี สิบแปด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ กันสะบัด Hyper Pro อาร์ เอส ซี นะครับ ตัวท็อปมีมาให้เลยนะ คันนี้นะครับเป็นท่อ Akrapovic แท้ตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นท่อฟลูนะนี่นะครับ ท่อฟลูเลยนะครับ เสียงเนี่ยไม่ต้องสนใจเลยนะฮะ โอ้โห ลั่นแน่นอนนะครับนี่นะครับ โช้คหลังนะครับ เป็น Öhlins ตัวท็อปนะฮะนี่มี sub tank แยกมาให้แล้วนะครับนี่นะฮะรับประกันว่าหนึบนุ่มแน่นอนนะครับอ่านะฮะลูกค้าท่านใดนะสนใจเจ้า เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะครับ ติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดแปดแปดเก้า นะครับ เซลเอ็กยินดีบริการนะครับ สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ นี่เลยนะ วันนี้นะ พามาดูรายละเอียดแล้วนะ เจ้า เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะครับ บอกเลยคันนี้สวยๆ ของแต่งแน่นเลยนะฮะสำหรับท่านใดนะสนใจนะครับ ติดต่อเซลเอ็กได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดแปดแปดเก้า นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันส่วนตัวก็ได้นะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดแปดแปดเก้า เช่นกันนะครับ อ่ะอย่ารอช้านะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลย